กระดังงาไทยค่ะเพื่อนๆ ออกดอกแล้วเห็นไหม
ไม่ได้หรอก
นี่ลูกบอกค่ะ
กินไผ่
เราไม่เห็นหรอกค่ะ แต่เราได้กลิ่นมาหลายอาทิตย์แล้ว ที่เราถ่ายคลิปก่อนๆเราบอกว่า หอมอะไรหอมอะไร เราก็คิดว่าดอก
นี่ไง
หอมดอกมะละกอ ปีนี้ออกดอกเยอะเลยค่ะ
สร้อยทองกินไผ่อ่ะกินตรงปลายเพิ่นเลยอะ
เออ
แง้มกิน สร้อยทองเอ้ย
เขาคงออกทุกปีละแต่เราไม่เห็น แต่ปีนี้ออกเยอะเห็นชัดเลย แต่ก็ต้องซูม ต้องเอาเก้าอี้มานั่งดูค่ะ
เดี๋ยวหาโต๊ะสนามข้างในไปสิเนี่ยตรงนี้กำลังพอดี อันกัน นี่มันตรงนี้ ผมตั้งรูปตึกแถวอย่างนี้
อ่า
กำลังชอบ
ท้องฟ้าสวยค่ะ
นี่สวย
เดี๋ยวเพื่อนลูกจะมา จะได้กินน้อยหนาไหมนะ จากที่ไหนก็ลูกจังดาวค่ะ
น้องว่ามามีนะน้อง
โอ้
มันน่ามีนะหมายถึงว่ามันมาน่าได้แวะซื้อนะ นี่อันนี้เริ่มออกละทางบน
โอ้ถ้าลูกไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ก็แม่ก็จะบอกเขาน้องดู แม่ก็บ่ได้บอก
ลืมละ
กลัวบ่แน่ใจว่าใจบ่ใจ
เห็นพอดีตอนแก้บอะ
แม่ก็คิดว่าอ่าดอกอ่า หอมดอกมะละกอ มะกล้วยเตด อืม ดีใจ หลายปีนะคะ อย่างน้อยก็ยี่สิบกว่าปีค่ะ พี่เขยหาจนได้ เอามาจากทางกรุงเทพนะคะ <laughs> บางทีไปสองคนพี่สาวเขาก็ บอกว่านี่ล่ะ กระดังงาไทยที่ไหนได้ สายหยุด เราก็รู้จักสายหยุดเพราะว่าเรามี กระดังงาไทยนี่ต้นเขาจะสูงค่ะ ต้นสูงมากเลยค่ะ นี่ถึงริมรั้ว โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ หอมหอม ห่วงลูก จะทำยังไงเอาพันธุ์เขาเนี่ยฮะ ตอนเหรอคะ ตอนกิ่งเหรอคะ อืม ดีใจจังเลย หอม
แม่ระวังยุงเนาะ นี่ไม่ต้องถ่ายไหมไม่ต้องถ่ายตรงนี้ หันหน้าออกข้างนอกนี่นะ
น้องสาวเปิดเพลงเนี่ย <laughs> เริ่มมีเสียงเพลงละ ใกล้หลานจะมาละ
อืมเริ่ม
ใกล้โควิดจะไปละ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ